กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมา แจกกลุ่ม LINE RENGERS นะครับผม โดยตอนนี้นะครับผมก็มีอยู่5กลุ่มนะครับผมแล้วก็ มีกลุ่มใหญ่อีก1กลุ่มนะครับผม แล้วก็นะครับผมจะมาทำการ แจกเพื่อนนะครับผม แจกเพื่อนเลเวลโหดนะครับผมของ LINE RENGERS นั่นเองนะครับผม ผมจะมีตัวอย่างมาให้ดูกันนะครับผม นี่นะครับผมก็เป็น รายชื่อเพื่อนนะครับผมที่ผมเคยส่งให้เพื่อนคนอื่นไปแล้วนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็นี่นะครับผม ก็เป็นเพื่อนโหดนะครับผมที่ เลเวลตั้งแต่ U50 บวกไปจนถึง เลเวล L กันเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครนะครับผมที่สงสัยนะครับผมว่า เพื่อนที่ผมเอามาให้ดูนี้นะครับผมจะ เลเวลจริงกันหรือเปล่านะครับผมจะโกหกกันหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมจะมาให้ดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็เป็นรูปภาพนะครับผมที่ผมเข้าไปแคปหน้าจอมานะครับผมจากเพื่อน ในเกมนะครับผมที่ผมส่งให้นะครับผมนี่นะครับผมก็ เลเวลสูงๆกันทั้งนั้นเลยนะครับผมก็นี่นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม เลเวล U ทั้งนั้นนะครับผมนี่นะครับผม ซึ่งมีประมาณ100กว่าคนเลยนะครับผม100 up เลยนะครับผม นี่นะครับผมเลเวล L นะครับผม นี่เลยครับประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้นะครับผมเดี๋ยว ผมจะทิ้งไลน์ผมไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ให้แอดไลน์แล้วก็ทักแชทมานะครับผม ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบนะครับผมผมก็ฝากให้ทุกคนนะครับผมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมหรือว่าจะกดแชร์ด้วยก็ได้นะครับผมเพื่อ แบ่งเพื่อนให้คนอื่นบ้างนะครับผม ก็ ยังไงก็ประมาณนี้นะครับผมฝากด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีนะครับผม